สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง
กัปตัน
นักตกปลา อ่าอ่าอ่า วันนี้ที่เคยสัญญาไว้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ
อือฮึ
ที่ บอกว่า ได้กล่องแล้วจะมารีวิวใน อี พี หน้า
อ๋อ
วันนี้มารีวิวให้แล้วนะครับ
อ๋อ กล่องอะไรครับ
กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาครับผม
อุ๊ย อ่าไหนลองเปิดดิในกล่องมีอะไรบ้าง ไหนเปิดโชว์เพื่อนๆนี่
ในกล่องเลยอ่า
แช่ง โอ้โห
อย่างแรกมีกรรไกรครับ
อ่ะฮะกรรไกรเอาไว้ทำอะไร
สำหรับตัดสายอะไรนี้
อือฮึ โอเค แล้วก็อะไรอีก
อย่างที่สองมาที่โซนที่เขาแถม โซนที่ มันจะเป็นล็อกที่แบบ เขาแถมอุปกรณ์มาให้อะไรเงี้ย
อ๋อสำหรับทำอะไรอ่ะ
อันนี้สำหรับ ใช้กับรอกนะครับ อันนี้ใช้กับ ตัวเหยื่อ กบยางแก้คันจิ๋ว
อือฮึ
นี่คือของเด็กตกปลา
ไหน อ๋อโอเค เอาไว้เป็นอะไรครับเอาไว้ทำอะไร
ไว้ เออ ติดตอนที่หางมันขาดนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตะกัว
เป็นอะไรมันใช่ไหม
กัวเม็ดนึง
อ๋อตะกั่ว
Wow.
ต่อไปก็มาที่ ตัวเหยื่อ
อือหือเหยื่อปลอมใช่ไหมเป็นเหยื่อปลอมใช่ไหม
ใช่ อย่างแรกเป็น สอนยางเท็กซัส
ไหน ไหนดูก่อน อ๋อโอเคที่กัปตันสอนใส่ไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ยสอนใส่ไปยัง
Wow.
ไม่ จำได้ว่าเคยสอนแล้วมั้งครับ ต่อไปมาที่กบยาง กบยางก็เลือกใช้มาเป็นตัวนี้
อือฮึ
เพราะว่า เขามีใบสปรินแถมมาให้อยู่แล้ว
อ๋อกบยาง
ไม่ต้องไปติดเองเลย
อ่าโอเค
ต่อไปก็มาที่ตัวกระดี่ กระดี่ก็เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
ตัวไหน
นี่
อ๋อโอเค อันนี้เอาไว้ตกปลาอะไรเนี่ยเหยื่อปลอมพวกนี้เนี่ย
ปลาช่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เอาเป็นปลาชะโด
อือฮึ
อะไรนี้ก็อาจจะมีผิดคิว ต่อไปมาดูข้างล่างกล่องฟึบ
แช่งแช่งแช่งโอ้โห
อันนี้เป็นรอก
อ่าฮะ
เก่านะครับ
มันคือรอก
บางคนอาจจะงงว่า เอ้า รอกเก่ามาอยู่นี่ แล้วรอกที่ใช้ตอนนี้ กับ คันไปอยู่ไหน
อือฮึ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
นี่ครับ นี่ เมื่อวานไปซื้อรอกใหม่
โอ้โห
คันเหมือนเดิม
อ่าฮะคันเดิม
เวท สิบสิบเวทสิบสิบสอง
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตัวเหยื่อแอร์ไลน์เหมือนเดิม แต่มาดูที่รอก
ช่างโอ้โห รอกใหม่
รอกซูโม่นะครับ
ไหนซูโม่ยี่ห้อมันอยู่ตรงไหน
ซูโม่
เห็นไหมซูโม่ ซูโม่อ่ะโอเค โอ้แต่สีมันสวยมากเลยเนี่ย
สีทองดำครับแต่มันไม่สี
อือฮึ สีทองดำแล้วกัปตันติดตั้งเองไหม ติดตั้ง
เป็นครั้งแรกนะครับที่ติดตั้งสายกับรอกแล้วก็คันเอง
อ๋อ เอ้ย นี่มันบนบ้านนะจะไปตกปลาอะไร
มาเลย
ฮะ นี่มันบนบ้านนะ จะมาตกปลาอะไร
ปลาไหล
โอ้โห จะได้ปลาอะไรนี่ เอ้ย
ใช้คำว่า
โอ้ย
อุ้ย
โอเค มาโชว์แค่นี้ใช่ไหมวันเนี้ย หืม
วันนี้มาโชว์ประมาณนี้แหละครับ
อ๋ออ่ะโอเค
สำหรับคลิปนี้ เอ้ยลืมเลย
อาจจะลาไปแล้วเหรอ อะไร
มาโชว์มาโชว์วิธีการเก็บกล่อง กล่องมีสองชั้นเก็บได้ ชั้นล่างเก็บอุปกรณ์ที่มันใหญ่ๆ
อืม มีสองชั้น อือฮึ
ชั้นบนเก็บอุปกรณ์ที่มันเล็ก
อือฮึ
กดลงไป พับมาเสร็จปุ๊บ พับมา ถ้าพับมาเฉยๆมันก็ยังไม่ล็อกเห็นไหม
อือฮึ
แล้วก็ เอาตัวนี้มา มันมา มันจะมีสองอย่าง อันนี้ อันใหญ่กับอันเล็ก
อือฮึ
เราเอาอันใหญ่มาประกอบก่อน อัน อันใหญ่เราเอามาประกอบเสร็จแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ให้ ดันอันเล็กลงไปข้างล่าง
โอ้โห แล้วก็ถือไปเวลาไปตกปลาเหรอ เอาไปด้วยไหมเวลาไปตกปลาเนี่ย
เอาไป ด้วยครับ
โอ้โห อ่าโอเค
สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
อือฮึ
หรือถ้าอยากเห็นคลิปใหม่ๆของช่องกัปตันนักตกปลาเนี่ย ก็บอกมันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ